ครับตามติดชีวิตพอสครับเราพาพอสมาเล่นบ้านย่าโอ้ได้ชุดใหม่สีฟ้าสดใส หมุนเพื่อ <laughs> ครับมาติดตามกันครับว่าจะดื้อจะซนขนาดไหนเอ้าดินเหนียวหายไปไหนล่ะ ก็พามาเล่นกับดินเหนียวนะครับในช่วงโควิดอินเดีย เข้ามาสู่ไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องป้องกันให้ดีนะฮะ อ่ะเหนียวเหนียว นี่ดินเหนียวนะครับก็มาทักทายนะฮะ น้องพอส อ่าน้องพอสให้มันกัดหูหน่อยลูก <laughs> ก็มีความสุขสนุกสนานกับ อ่าเล่นกับหมาเนาะใช่ไหมพอส ดีใจตอนนี้หน้าบวมนะฮะลูกชายหน้าบวมแล้วเป็นโอป้าแล้วฮะ เป็นโอป้าพอสนะฮะ ไม่ค่อยจะดื้อเลยนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ มีความสุขมากอยู่บ้านไม่มีความสุขนะเพราะไม่มีหมาให้เล่นนะฮะหมาที่มีก็เล่นไม่ได้นะฮะเพราะว่ากำลังท้องอยู่ นะครับไอซูชิกำลังท้องอยู่นะฮะ ท้องอีกแล้วนะครับเราก็ขายหมดแล้วนะครับลูกหมาขายหมดแล้วนะจะขายลูกเราแล้วฮะขายน้องพอสแล้วฮะใครจะรับเลี้ยงนะครับดูโอ้โหไม่ค่อยจะซนเลยนะ ยังไม่เข้าโรงเรียนนะเพราะว่าโควิดอ้าวนั่นตกลงไปแล้วฮะ พูดไม่ทันขาดคำ อ๋อแกล้งครับแกล้ง ครับคลิปนี้ก็ถ่ายไป อ่าเอาไว้ให้ ดูตอนโตเช่นเดิมนะครับแล้วก็ อ่า ในส่วนของญาติๆก็ถามมานะครับเมื่อไหร่จะมีคลิปน้องพอสมาบ้านย่าสักทีนะครับก็กำลังจะลงทยอยลงนะครับถ้าเราลงหมดก็จะไม่มีคลิปลงแล้วนะครับก็เลยทยอยลงอาทิตย์ละ หนึ่งคลิปเท่านั้นนะครับเอาแก้ผ้าทำไมครับ <laughs> อ่าบอกย่าแก้ผ้าทำไมครับเนี่ย อ่าคุณแม่ครับแก้ผ้าเรียบร้อยแล้วครับทำการถอดกางเกงนะครับสไตล์โอป้าอีกแล้วฮะ ไม่อายเลยนะครับตอนนี้เด็กสมัยนี้ถอดกางเกงโชว์ลงคลิป อ่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรครับเหมือนเดิมฮะผู้คนถ่ายหิวแล้วนะครับเพราะเที่ยงแล้วฮะ เที่ยงตรงแล้วตอนนี้นะครับก็ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคนถ่ายหิวแล้วอ่ะบ๊ายบายหน่อยลูก คลิปนี้จบเพียงเท่านี้บ๊ายบายหน่อยฮะโอ้เห็นแต่ตูดฮะ เห็นแต่ตูดดีนะได้ลูกชายแล้วลูกสาวนี่จะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> อ้าวลูกชายคนเล็กไม่ค่อยจะดื้อเลยอ้าวบ๊ายบายหน่อยเร็ว
เหนียว
สวัสดีครับหน่อย บ๊ายบายทีมงานหน่อยเร็ว
มาเหนียวมาเนี่ย
โอ้เหนื่อยใจฮะเด็กสมัยนี้
มากินนี่เหนียว
ไม่ค่อยจะซนเลย
มานี่
โอเคบ๊ายบายหน่อย ไม่บ๊ายบายก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดี
เอา
สวัสดี
กินกับคน
ดี
ย่าบอกว่าจะใส่
ครับ
ก็ไม่ไป
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วย โอ้โห สาวติดเต็มนะครับตอนนี้ ติดทิ้งนะฮะไม่ได้ติด <laughs> โอเคครับ